ครับ หาทำดู มาหาส้มปล่อย ข้างฝานี่เมื่อก่อนมันก็ รู้ว่าเคยเห็นนี่ วันนี้มาบดเจอเดี๋ยวเลย มันอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย มันอยู่ตรงไหนไม่รู้ กำลังหาอยู่ ส้มปล่อย ดูป่าผานี่ หน้าผานี่ มันชันนี่ หน้าผา หน้าผาเงือบงัน <coughs> ทางมันไปทางไหนวะเนี่ย ข้างถ้ำนี่ เมื่อก่อนมันมีรูเม่นนี่ ส้มปล่อยอ่ะ มันมีที่ตรงรูเม่นอยู่แหละ หนามครับ หนาม เยอะ หนามเยอะจุงเลย นี่น้ำผักละ ผักชะอมเนี่ย เขาว่าผักละ อืม เฮ้ย หนามเยอะ หน้าผา อือหือ เอ๊ะ มันตายไปแล้วมั้ง มีคนมาดูว่าเห็นแถวนี้นะเนี่ยเอ้ย อือหือ น้ำอะไรวะ น้ำส้มปล่อย หรือว่าเอ้ย น้ำหาอะไรไม่รู้เนี่ย ขมเยอะเลย อ้าวนี่แล้วเนี่ยเนี่ยรูเหม็นเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย รูมันอยู่นี่เหม็น เอ๊ะ เมื่อก่อนมันเป็นโพรงเนี่ยผมเห็น <coughs> เป็นร่องๆไงป่ามันแล้วก็มี คุ้มไม้ แล้วมันจะมี <coughs> เครือเครือส้มปล่อยขึ้นนะ อันนี้มันไม่มีว่ะ มันตายไปแล้วมั้งฮะ ไม่มีเลย นี่ เนี่ยเนี่ยลูกเม่นออกนี่แล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มี ไม่มีเม่นปะ มันตายหมดแล้ว เม่นอะ ไม่มีชมปล่อยใช่แล้ว เด้อครับผมว่าคลิปนี้ขอจบไปดีกันเด้อครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมจำขอบคุณครับบ๊ายบาย